คลิปนี้นะคะจะพามาเปิดอัปเดตสต็อกนะคะรถอีโคคาร์กันพี่ๆขาราคาเริ่มต้นแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะใครที่สนใจรุ่นไหนอะไรยังไงติดตามคลิปนี้ให้จบบอกเลยว่าพี่ๆมาที่นี่ดูคลิปนี้จบแน่นอนนะคะช่วยทุกคันนั้นทุกเคสไว้วางใจได้เลยนะคะอีโคคาร์นะคะเรามีมากกว่าห้าสิบคันเลยนะพี่ๆขาใครสนใจคันไหนเป็นพิเศษสามารถแจ้งแคปรูปแล้วทักแชทหาลูกหมูได้เลยบอกเลยว่าคลิปนี้นะคะพาดูทุกคันในโซนนี้เลยนะพี่ๆนะอยากได้รายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมสามารถทักแล้วก็แจ้งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะในช่องลูกหมู Vios มือสองเกรด A นั่นเองวันนี้นะคะลูกหมูก็พามาอัปเดตสต็อกกันสำหรับใครนะที่มองหารถอีโคคาร์ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน นะคะดูคลิปนี้ได้เลยพี่ๆวันนี้พามาอัปเดตสต็อกรัวๆยาวไปยันด้านหลังเลยนะคะพี่ๆค่ะรถที่เพชรยนต์ของเราการันตีโครงสร้างให้อยู่แล้วนะคะรถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องตัดต่อกรอใหม่แน่นอนพี่ๆไว้วางใจได้เลยเป็นรถเกรด A การันตีโครงสร้างให้นะคะพี่ๆผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน เท่านั้นนะคะรายได้สองเท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะนี่คือคลังรถอีโคคาร์ของเรายังไม่หมดนะพี่ๆยังไม่รวมที่เข้าใหม่มาด้วยนะคะที่จอดรออยู่ตรงนี้นะคะก็คือรถพร้อมขายนะคะพี่ๆค่ะ Vios เนี่ยเรามีเริ่มต้น สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพัน นะและต่ำสุดของเรานะคะจะเป็น Nissan Almera นะคะ หนึ่งจุดสอง e Sport Tech ปี สิบเก้า สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นพี่ๆค่ะห้ามพลาดเลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะนี่คือคลังรถอีโคคาร์ที่ใหญ่ที่สุดที่เยอะที่สุดในย่านมีนบุรีเลยก็ว่าได้นะคะพี่ๆนี่คือสาขาแรกของเรานะคะสาขาหนึ่งนะคะที่ลูกหมูประจำการอยู่นะคะอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนั่นเองพี่ๆยังไม่พอนะคะเรายังมีรถให้เลือกอีกมากมายนะคะมียารถตู้อ่ะพี่ๆนะคะรถตู้รถกระบะรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งรถเก๋งมีให้ครบหมดเลยจบแน่นอนมาหาลูกหมูจบแน่นอนนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกเลยแล้วกันนะคะพี่ๆสำหรับใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถแจ้งลูกหมูมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง โทรมาหรือแอดไลน์มาก็ได้นะคะรายได้สองเท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยออกรถได้ทุกอาชีพขอแค่มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรสามารถติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะคะเรามาเริ่มกันที่คันนี้เลยนะคะคันนี้เนี่ยเป็น Honda City นะคะคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะเป็น City ตัวพันเทอร์โบนะคะตัว เอส วี Hatchback ห้า ประตูรถปี ยี่สิบสอง ไมล์แสนหกกับราคา สี่แสนส สี่หมื่นเก้าพัน คันนี้ได้ตัว ห้า ประตูค่ะพี่ๆนะ คันนี้ได้ตัว ห้า ประตูไปใช้งานนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังให้ สอง จุดนะคะ คันนี้มีกล้องหลังให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในนะคะ พับเบาะเก็บของได้เยอะๆเลย จุใจแน่นอนนะสำหรับคันนี้นี่สวยงามนะคะ ได้เบาะหนังรอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ และสำหรับใครชอบ ห้า ประตูนะคะ แนะนำมีเยอะบอกเลยว่ามีเยอะมากนะคะสำหรับตัว ห้า ประตูของเรานะคะ เรามาดูภายในกัน ภายในของเขานะคะมีจอ Android Air Auto Gear Auto ให้แล้วเรียบร้อยพวงมาลัย Multi Function ได้เบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้เลย บอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะ คันต่อมานะคะเป็นตัวยาริสนะ คันนี้เป็นยาริส หนึ่งจุดสอง ตัวสมาร์ทรถปี ยี่สิบสาม ไมล์ หมื่นสองพัน ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ได้สีเทาแลมโบสวยๆเลย บอกเลยว่าคันนี้สวยมากแล้วก็คุ้มมากนะคะ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวค่ะพี่นะสำหรับคันนี้ภายในของเขาเนี่ยเนี่ยค่ะก็เรียบร้อยสวยงามครบถ้วน ไมล์แค่หมื่นสองสภาพกริบกริบเหมือนได้น้องป้ายแดงไปใช้งานเลยนะคะแต่จ่ายราคามือสองนะคะคันนี้เนี่ยราคานะคะของเขาจะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์นะคะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาท นะฟรีดาวน์ได้เลยไปหาป้ายแดงพี่ต้องดาวน์นะคะดาวน์ทุกเคสดาวน์ทุกคันมาหาลูกหมูนะคะได้มือสองนะคะแต่น้องป้ายแดงไปใช้งาน นะผ่อน แปดพัน กว่าบาท รายได้สองเท่าของค่างวดเหมือนเดิมพี่ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลย นะคะจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยนะคะแม็กเดิมโรงงานยางนะคะเช็คสภาพให้ส่วนสภาพเปลี่ยนให้ทุกอย่างเลยด้านท้ายไฟท้ายเดิมโรงงานทุกอย่างไม่มีเหลืองไม่มีแตกเลย คันนี้ได้สีเทาแลมโบนะคะต่อมานะคะซิตี้หนึ่งคันคันนี้เป็นตัว อ่าซีดานนะคะคันนี้ได้เป็นตัวซีดานนะ ภายในของเขานะคะก็สมบูรณ์แบบนะคะคันนี้ได้เบาะผ้ากำมะหยี่หนาๆนุ่มๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะใบสคบเราสามารถหยิบมาเช็คได้เลยนะคะหยิบมาดูได้เลย คันนี้นะคะเป็นตัว Honda City Sedan หนึ่งจุดศูนย์ ตัว V ปี ยี่สิบ นะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะพี่คันนี้ นะคะสวยงามครบถ้วนมากๆนะคะฟรีดาวคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะได้สีเทาดำ นะคะคันนี้ได้สีเทาดำไปใช้งาน เรียกได้ว่าสวยจริงๆนะคะ นี่เลยรถปีใหม่ไม่น้อยค่ะพี่ค่ะอ่ะเราไปต่อกันเลยนะคะคันนี้นะคะได้เป็นสีเทาดำนะคันนี้สีเทาดำนะคะได้เป็นยาริส หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตปี ยี่สิบสาม ไมล์ เจ็ดพัน นะฮะ สี่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นิดๆเท่านั้นเองนะคะ รถมีให้เลือกเยอะนะพี่ๆ คันนี้นะคะ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน กับ City หนึ่งจุดห้า ตัว V ปี สิบเก้า นะคะ ภายในได้เบาะหนังเช่นเดียวกัน นะคะ รูปทรงสวยงามคุ้มค่าน่าใช้แน่นอนนะ Honda Jazz ค่ะพี่คันนี้ ห้า ประตูนะ Honda Jazz คันนี้เนี่ยเป็นตัวโฉม จี เค เป็นโฉมสุดท้ายที่ Jazz ผลิตละ ได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว V ปี สิบเก้า นะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่น สีดำ สวยเท่ดุดันแน่นอน จุของได้เยอะนะคะ พี่ๆห้ามพลาดนะ สนใจคันไหนเป็นพิเศษแคปรูปได้เลยนะ คันนี้นะคะเป็นตัวยาริส หนึ่งจุดสอง สปอร์ต ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพัน ราคา สี่แสนเก้าพัน และคันนี้นะคะจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะ คันนี้จัดทรงลงล้อกล้องหน้ากล้องหลังมีให้ แอร์แบ็กเจ็ดใบนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าหน้าจอทัชสกรีนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะหนังมีให้ครบ นี่ นะคะ สวยงามครบถ้วนเลยนะ บอกก่อนว่าทุกคันของเราการันตีโครงสร้างให้นะคะ คันนี้ก็ตัวยาริสเอทีฟ หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตนะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสอง ไมล์ ห้าหมื่นสี่พัน นะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ใครชอบนะคะ สีขาว สีดำ สีเทาดำ มีให้ครบหมดเลยนะคะ Vios นะคะ คันนี้ คันนี้นะคะได้ Vios หนึ่งจุดห้า ตัวมิดนะ ได้ตัวรองท็อปปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ได้ปีใหม่ไมล์น้อยไปใช้งานเลยนะ สำหรับคันนี้นะคะ ตัว Vios ของเรานะคะ ได้ในส่วนของเบาะหนังแล้วเรียบร้อย หน้าจอ Android มีให้ครบ Air Auto Gear Auto นะคะ สวยงามเลย นี่เลยนะคะ พี่ๆ ภายในเป็นสีดำตัดกับสี rose gold แบบนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า คุ้มค่าแน่นอนนะคะ พี่ๆ อ่ะ เดี๋ยวเรานะคะพาไปชมโซนด้านหน้ากันต่อดีกว่า นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมโซนด้านหน้ากันต่อนะคะ ระหว่างที่ลูกหมูเดินไป เผื่อพี่ๆถูกใจคันไหนเพิ่มเติมสามารถทักแชทได้เลยนะ สามารถทักแชทได้เลยนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นพวกโซนรถอัลติสเนาะ อัลติสแคมรี่นะคะ มีให้ครบหมดทุกคัน นะคะ แคมรี่ของเราเนี่ยนะคะก็เป็นรถหน่วยงาน มือเดียวประวัติศูนย์เช่นเดียวกันนะ แอคคอร์ดมีให้ครบๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูทีเด็ดของเราท้ายคลิปนะคะสามคันนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวลูกหมูพาไปดูใกล้ถึงแล้วนะคะ เป็นตัว Vios หนึ่งจุดห้า ตัว E แล้วก็ หนึ่งจุดห้า ตัว J รถปี สิบแปด ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ แล้วก็ฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ ห้าพัน นะ เดี๋ยวเรามาดู สาม คันนี้กันได้เลย นี่นะคะ เดินมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ สาม คันนี้ นี่เลยนะคะสามคันนี้นะคะ คุ้มค่าน่าใช้แน่นอนนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นพี่ๆค่ะ ได้ได้ทะเบียนตามนี้เลยนะ คันนี้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ Vios หนึ่งจุดห้า ตัว J คันนี้ก็ตัว J เหมือนกัน แปดศูนย์สาม ส่วนคันข้างหน้าสุดนะคะ จะเป็นตัว E นะคะ ตัว E เนี่ยจะมีไฟตัดหมอก ส่วนตัว J จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ คันนี้ไม่น้อย สวยนะ คันนี้นะคะ ภายในนะคะ เดิมๆเลยค่ะพี่จอวิทยุพวงมาลัยมาเอ่อพวงมาลัย power ได้เบาะผ้านะคะ สีทูโทนแบบนี้นะคะ ราคานะคะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ทั้งสามคันนี้มีให้ครบจบที่นี่เลย ใครสนใจรีบติดต่อหาลูกหมูได้เลย ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด ห้า แปด หนึ่ง นั่นเองนะคะ เรียงรายแบบนี้ รถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์ห้ามพลาดนะคะ ใครสนใจติดต่อหาลูกหมูได้เลย สวัสดีค่ะ